ไม่น่าเชื่อเลยว่าชีวิตเกดเหมือนละคร ในวันที่เกดท้องแก่ เกดต้องเดินส่งขนม ในกล่องละห้าบาทสิบบาทเกดก็เอา คือตอนนั้นจริงๆแล้วอะค่ะ เกดลาออกจากงานที่เก่าเพื่อที่จะไปเริ่มงานที่ใหม่อะค่ะ ก่อนช่วงโควิด แต่พอโควิดมาค่ะ เหมือนกับบริษัทนั้นนะคะที่จะรับเกดอะเขาปิดตัว พอเขาปิดตัวลงปุ๊บ เกดก็กลายเป็นคนว่างงาน ตอนนั้นนะคะตั้งครรภ์ได้แล้วประมาณสาม สามเดือนนะคะ บวกกับโควิดมาทำให้สามีค่ะค่อนข้างที่จะเป็นห่วงกับการที่จะออกไปข้างนอกไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยให้อยู่บ้านดีกว่า มันก็เลยแบบต้องทนแบกรับภาระค่าใช้จ่ายอะค่ะที่ประดังประเดเข้ามา ทั้งภาระในการผ่อนคอนโดค่ะ แล้วก็ลูกสาวที่กำลังจะเข้าเรียนลำพังรายได้ของสามีอะค่ะ คนเดียวไม่เพียงพออยู่แล้ว
ค่าบัตรเครดิตงวดนี้ขอจ่ายเลทหน่อยนะคะ พอดีหมุนเงินไม่ทันนะคะ อะไรนะคะ ค่าปรับล่าช้าเหรอคะ เอ่อ
แน่นอนว่าพอไม่มีค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ก็ต้องพึ่งบัตรเครดิตที่เรามีอยู่หกใบ ก็เอามาใช้หมุนใช้จ่ายอะค่ะในแต่ละเดือนจนเป็นหนี้หลักแสน
คุณพี่สาวฉันขายขนมออนไลน์อ่ะ ฉันก็เลยคิดว่าจะลองหาออเดอร์ภายในคอนโดเรา แล้วก็คอนโดใกล้เคียง เพื่อส่งขนมขายบ้างดีไหม
ในที่สุดตอนช่วงที่เกดท้องแก่ใกล้คลอดอะค่ะ เกดก็รับออเดอร์ส่งขนมเดินส่งรอบๆคอนโดค่ะ ห้าบาท สิบบาทต่อกล่องเกดก็เอา มันเหนื่อยมากค่ะ เพราะว่าการที่เราแบกท้องแก่ประมาณสัก แปดเก้า เดือนนะคะ คนเขาเริ่มเห็นเราท้องแก่เรื่อยๆ เขาเริ่มปฏิเสธที่จะสั่งกับเราเพราะเขาสงสารเรา เขาเจอว่าเราเป็นคนท้อง เขาไม่สั่งอีกเลย ในความสงสารเขาอะมันทำลายเรามากกว่า มันทำให้เราไม่มีรายได้เลย หลังจากคลอดลูกเกดก็ได้งานทำค่ะ พอผ่านไปสักสองปี การเงินในครอบครัวก็ยังไม่ดีขึ้น ก็เลยมีความคิดที่จะรีไฟแนนซ์คอนโด จนมาพบไทยเครดิตค่ะ ตอนนั้นพอได้ยินแค่ว่าได้รับการอนุมัติแล้วปุ๊บ โอ้ใจชื้นมาก คือแบบพูดอะไรไม่ออก ได้แค่ร้องไห้ มันเหมือนรอดแล้ว เราสามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ได้ดีขึ้น เราหันกลับมามีเวลาค่ะ ในการใช้ชีวิตครอบครัวจริงๆมากขึ้นค่ะ
สินเชื่อบ้านแลกเงินไทยเครดิต ช่วยรวมหนี้คืนอิสรภาพทางการเงินให้ชีวิต ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ